ตอนนี้เราเดินทางมา
EP 29ม่วนซื่นสนุกสนานอุ้ยในธีมของ
29 EP แล้วในระยะ 6-7 เดือนนี้ ถือว่าพวกเรามาไกลมาก
โปงลางโตเกียวนะคะพี่น้องขาโอ้ยล้านแตกแตกแตกม่วนสนุกพวงมาลัยปังปังปัง
แต่ละสัปดาห์จะทำสิ่งออกมาพี่น้องเบิง สร้างของ EP ต่อไปนี้พี่น้องคงชอบคงถูกใจคงจะเป็น FC โตเกียวมิวสิกแน่นอน
ใจหายใจคว่ำแม่ฮักกระไดยันลูกสายบ่ได้นะโอ้
และพี่น้องฝากเข้าหน้าที่หน้าโตเกียวมิวสิกเลยครับ ว่าอันใดบ่ดีบ่งามคอมเมนต์เข้ามา
ย ล้อล้อค่ะ บ่มีผู้ใดคอว่างนะคะแม้กระทั่งแดนเซอร์
พวกเราพร้อมน้อมรับ แก้ไข คำเยินยอมันก็เหมือนยาพิษ
ทุกผู้ทุกคนโอ้ ยแตกล้าน
และคำติชมมันก็เหมือนยาวิเศษที่ทำให้เราเติบโตและเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าจะเป็นบ้านอะไรต่างๆเราจะแก้ไขแน่นอน
ปังพวงมาลัย EP 29 จบไปด้วยความสุขของแม่แม่ FC ทั่วโลกนะ รอต่อ EP
อะไรไม่ดีเราแก้ไขทันทีครับพี่น้องฝากน้ำแน่
30 จะมีอะไรมาให้เรามีความสุข
พวกเขาอาจจะหลายคนแน่
และตื่นเต้นไปกับเขานะกับผู้นำ
ฝากทำตัวจริงหนึ่งตัวจริงสอง
ในห้างหัวใจเพชรนะผู้ที่
ในอันหนึ่งแล้วพวกเราที่โตเกียวมิวสิกช่วยกันกับโตเกียวมิวสิก
มอบความสุขเนาะ
แรกสามัคคีกันให้แบ่งพักแบ่งพวก
ให้กับ คนทั่วโลกนะมีแต่คนดีๆเข้ามาวันนี้ผู้สนับสนุนเข้ามาก็โอ้โหมีแต่ในห้างใหญ่ๆ
ไม่อยากให้แบ่งเป็นบ้านนั้นบ้านนี้แต่สรุปแล้วนี่คือบ้านโตเกียวมิวสิก บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สร้างอาชีพสร้างงานให้กับทุกคนเนาะ
นะคนดีมีแต่คนเดินเข้าหา
พวกเราชุดนอกจาก
มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
เข้าแล้ว
และก็พัฒนายอมรับเนาะและพร้อมแก้ไขนะเอ้ย
พวกเรา
ฮักเด้ฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ฮักโตเกียวฮักลูกๆทุกคนนะขอให้เจริญรุ่งเรืองไปนำกันเด้อ สุขหลายวันนี้ยิ่งเห็นพี่อีท ลูลูลาล่าโอ้ยโปงลางสะอ่อนเนาะยุคเริ่มต้นมาเติมเสริมสีสัน